สวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ
โอ้ยวันนี้วันอะไรคะ
วัน ยี่สิบห้า
วันที่ห้าวันนี้นาฬิกาเปลี่ยนหรือเปล่า อืม วันนี้หยุดนะคะตอนเช้าตอนบ่ายไปโรงเรียนรัสเซียนะคะเดี๋ยวเด็กกินข้าวเสร็จก็จะพาไปเลี้ยงไก่เลี้ยงกานะคะกินมาม่าเสร็จกินมาม่าเสร็จลงไปเลี้ยงไก่ไปให้โปรตีนไก่นะคะ สำรวจขอกไก่นะคะพี่น้อง ไปหาเก็บยงเก็บหญ้าทำปุ๋ยเก็บผักทำปุ๋ยนะคะทำปุ๋ยหมัก นี่นะคะวันหยุดสุดหันษานะคะพี่น้อง มาหากวนไก่ วิกเตอร์ถอยหลังไปอีกลูกไก่กลัว อืมเห็ดหยังมาบานทางมันไปหาออสการ์นู่น ไก่กลัวอยู่เออ นู่นนู่นจับวานเหมือนออสการ์เลยเห็นไหม วานเรียบบานนี่คุณ เรียกมัน อืมนี่นะคะพี่น้อง พาได้หน่อยมาให้ อาหารไก่นะคะ ตอนเที่ยงเที่ยงหน่อยนะคะเรางดอาหาร ไอ หัวอาหารนะคะ ช่วงเที่ยงเราจะให้พวกผักผลไม้ธัญพืชแทนเนาะ นี่นะคะพี่น้องด้านนอกนี้ที่เห็นเป็นคอกทำปุ๋ยนะคะเดี๋ยวกีตาร์จะ ไปถอน ต้นหัวผักกาดที่เรากินไม่หมดนะคะไปถอนมา วางใส่ทำปุ๋ยหมักด้วยค่ะพี่น้องนี่ฝากเป็นกำลังใจนะคะเดี๋ยวทำให้ดูนะคะมันมีคนที่ถามเรื่องปุ๋ยมาเยอะนะจ๊ะ ตอนนี้เราไม่ได้ทำปุ๋ยหมักอย่างเดียวเด้อเราจะ พยายามเปิดประตูตรงนี้นะคะให้ไก่ออกไปทำปุ๋ยหมักช่วยนะคะพี่น้องอืม นี่เราก็เลี้ยงไก่แบบ เรียกสิลูกเรียก นี่นะคะวันหยุดสุดหันษาเลี้ยงไก่เลี้ยงกานะคะ มาอีกแล้วอย่าเพิ่งเบื่อไก่เด้อพี่น้องแต่อันนี้เราจะใช้ประโยชน์จากไก่จริงๆนะคะคือจะให้ไก่ออก
Ponle pone cerca.
ออกรูนะจ๊ะแล้วไปทำปุ๋ยให้นะจ๊ะ เรามาติดตามนะคะว่าระบบการทำงาน มันจะเป็นยังไงนะคะระบบ
Toma.
นิเวศของเรานะคะในสวนนี้
No, ponelo cerca.
มันจะทำงานยังไงนะคะให้เป็นปุ๋ย โอ้ยไก่รีโตนไก่หัวใจว่ายเทนอบานนี่
เอาแต่พุ่งจับอันที่
ไหนมีตัวไหนที่มันอ้วนเห็นไหมมันไปกินวิกเตอร์วิกเตอร์เอาหวานเลยลูกเห็นไหม เขาไปกินแล้ว โอเคค่ะเดี๋ยว ให้เด็กเลี้ยงไก่เลี้ยงกาเนาะ เอาวางเลยเอาวางก่อนเอาวางก่อนเออให้เขาไว้ใจก่อนลูกเขายังไม่ไว้ใจออสการ์ เออ
ทำไมไม่ไว้ใจเป็นอะไรที่เขากินอาสามครั้งกับวิกเตอร์
ไม่ ไว้ใจ ใช่ ไม่ไว้ใจเป็นว่าเป็นยังกลัวอยู่กลัวออสการ์กลัวออสการ์จะตีเขา ต้องทำให้เขาเป็นเพื่อนกันก่อนเข้าใจไหมให้อาหารก่อน
อืมให้อาหารไกลๆอย่าเพิ่งให้ใกล้
ทำไมอ่ะ เป็นของวิกเตอร์
ฮะ
ทำไมเป็นเพื่อนของวิกเตอร์
เป็นเพื่อนของวิกเตอร์เพราะวิกเตอร์เขาเขารู้ลูกวิกเตอร์เขา อ่าเหมือนเขารู้ให้อาหารเบาๆยังไง เอาก็ให้อาหารเบาๆได้ไหม ไปละเด้อบานพี่น้องเอ้ย ให้อาหารเบาๆ มันเป็นยังไง เออมาแล้ว ให้เบาๆเบาๆยังไงเรียกด้วย เรียก
เป็นของออกา
เออเรียกเขา
ควักควักควัก ได้
เห็นไหมเขาเริ่มไว้ใจแล้วตอนนี้ เขาบอกว่าโอ้ยเป็นเพื่อนกันได้ไหม
ใช่
เออถ้าใช่ก็ให้ดีๆ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะวันนี้นะคะกีตาร์พามาบริเวณเล้าไก่นะคะให้อาหารไก่แล้วก็วันนี้จะ
บ
train เรื่องทำปุ๋ยด้วยนะคะ
อ่า
<laughs> มีเทรนเนอร์นะคะสองคนมาช่วยนะจ๊ะนี่คือกีตาร์อยากเอา ผักอะไรนะ ผักกาดหัวแดงนะคะไปให้
อ่า อ่า
ทำปุ๋ยแล้วก็แบ่งให้ไก่ด้วยนะคะดอกของมันนะคะ
โอ้ย
ดอกของผักค่ะไม่ใช่ของมัน นี่นะจ๊ะเดี๋ยวกีตาร์จะเกี่ยวแล้วให้เด็กถอนขึ้นเด้อ นี่มามันจะร้อนอยู่ นี่อันนี้ให้ อันดอกขาวนี่ดูดูดูเอาไปให้ไก่นะ
มันหอม
ไม่ทำแบบนี้ดู อันข้างบนเอาไปให้ไก่แบบนี้ นี่ให้ไก่อันนี้ให้ไก่นะคะพี่น้องเออ นี่เอาวางไว้ตรงนี้ก็ได้ เราจะดึงไปทำปุ๋ยเด้อนี่ค่ะใหญ่ๆเลยนี่ดูดูดู โอ้นี่ สวย
เขาก็จะให้เลยเหรอ
เอาไปไหน ไปเลยเด้อพี่น้องเอ้ยไปเมื่อละบานนี่ วิกเตอร์นอนไม่ให้ไก่เหรอ ที่เห็นตรงนั้นเอ่อเป็นคอกปุ๋ยนะคะกีตาร์จะสอนวิธีการทำปุ๋ยนะคะสำหรับคนที่ ถามมาเยอะแยะนะคะพี่น้องว่าระบบปุ๋ยสวนเราเป็นยังไงนะคะ อ่ากีตาร์จะอธิบายย่อยๆเลยค่ะคือปุ๋ยที่นี่นะคะ ถ้า ลงทุนซื้อจริงๆนะคะ รถดำนะคะคิวละประมาณสามสี่สามสามหมื่นนะคะถ้าเป็นเงินไทยเนาะ อ่าสองสามหมื่นนะคะถ้าเป็นเอ่อ ไอเงินที่นี่นะคะเขาใช้ยูโรนะคะเขาก็ประมาณรถละห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออห้าร้อยยูโรมันก็ไม่คุ้มเนาะถ้าสวนไหน สวนใหญ่จริงๆน่ะต้องฝึกทำปุ๋ยเองเด้อพี่น้องอย่าว่าไม่บอกกันเลย เอออันนี้มันเป็นข้อมูลจริงๆนะคะที่เราประสบ ความจริงเองค่ะมีประสบการณ์เองนะคะ นี่ นี่ค่ะกาสิกีตาร์ก็จะถอนเรื่อยๆเด้อค่ะ อย่าเวียงกล้องเด้อบาทสีเมาเด้อบาท ทั้งถอนทั้ง นี่เอาไปทำปุ๋ยนะคะนี่ปุ๋ยหมักของเราจ้าเดี๋ยว นี่ค่ะ อืม นี่ โอ้ หัว อันนี้หมดนะคะพี่น้อง พี่กงพี่การเนาะ มันเกินอายุการใช้งานแล้วค่ะ คือ ปลูกน่ะ อันนี้เป็นพี่เจปลูกนะคะ เขาชอบกินผักสลัดเขาก็เลยปลูกนะคะ แต่ปรากฏว่าปลูกครั้งละเยอะมันก็ เหลือนิดนึงนะจ๊ะนี่ เราไม่เป็นไรค่ะเหลือเราก็ไปทำปุ๋ยเนาะนี่ค่ะ พี่กงพี่การหมดค่ะนี่ เอเล่แล้วค่ะพี่น้อง อืม นี่เดี๋ยวกีตาร์จะ หนูมาค้นขนเข้ารถเข็นช่วยมามีสิลูก อืมถอนไปนะจ๊ะนี่ อืมบ้านถอนมันสับปะหลังอร่อยนะคะ นี่ถอนไป เมื่อนั้นก็ถอนหอมมื่อนี้ถอนอีกแล้วพี่น้อง ปลูกไม่เห็นนะคะ เห็นแต่ถอนเลย <laughs> ถ้าใครอยากรู้วิธีการปลูกของที่นี่เดี๋ยวกีตาร์จะแชร์นะคะ อืมให้ถามไว้นะคะ ไม่มีใครถามกีตาร์ก็ไม่กล้าแชร์เนาะบางเวลา นะจ๊ะนี่เดี๋ยวกีตาร์ขอตัวถอนเรื่อยๆให้สุดสุดผุนเด้อจ้าโอเคค่ะ วิกเตอร์ทำไมไก่วิ่งออกเมื่อกี้
เป็นเพราะว่าวิกเตอร์เป็นประตู
ใครเปิดประตูมานี่
วิกเตอร์
ใครเปิดประตู
วิกเตอร์
วิกเตอร์เปิดประตู
ใช่เจ๊เจ๊ลืมเอาปีเจมีอันที่ จะเข้าได้พอดี
พออย่าเข้าไปนะ
ไม่แต่มันมีไก่ที่เข้าบ้าน
เออให้เขาเข้าเขาจะไปคลอดลูก เออเด็กน้อยรักเปิดไก่อีกแล้วนะคะ พี่น้องกีตาร์จะไปพยายามอธิบายเรื่องปุ๋ยนะคะ เด้อค่ะทางนั้นโอเคปะ ไปไปไปถอนอันช่วยมามีไป
แล้วก็
อันนี้ดอก อันนี้ เดี๋ยวเอาไปเทใส่ปุ๋ยนะคะ เดี๋ยวเอาก้าเขาช่วย นี่นะคะ เป็นผักสดๆนะคะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปกองไว้นะคะทำปุ๋ย เดี๋ยวบ้างมาจะเอาเอาเอาลงเลยลูก เอาลงนู่นนู่น เห็นไหมเพื่อนของมันออกแล้ว
เอามาดู
นี่ค่ะพี่น้องกีตาร์จะอธิบายคร่าวๆนะคะ เป็นปุ๋ยที่คนถามมาเยอะมากเลยค่ะ เป็นปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้เศษซากพืชซาก วัชพืชนะคะ พี่น้องพวกเศษไม้เศษทุกอย่างที่เป็นผลไม้เศษทุกอย่างที่เป็น เกี่ยวกับขยะเปียกที่ สามารถนำมาทำปุ๋ยได้นะจ๊ะนี่ กีตาร์ก็เอามากองไว้นะคะพี่น้อง พวกผักที่ใช้ไม่ได้แล้วหรือแก่แล้วนะจ๊ะนี่ค่ะที่คนถามมาเยอะแยะนะคะแต่อันนี้จะพิเศษตรงที่ เราทำคอกนะคะพี่น้องอืม เพิ่งทำคอกเสร็จนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ผสมปุ๋ยนะคะ อันดับแรกแล้วก็มันจะมีกองที่สองที่แบบย่อยมาแล้ว อันดับสามจะเป็นเศษ ที่แบบ เล็กมากๆแล้วค่ะ มันจะมีหลายขั้นตอนนะคะ แล้วเราจะทำประตูให้ไก่นะคะพี่น้องเราจะปล่อยให้ให้ไก่มา เขี่ยกินพวกโปรตีนจากหนอนพวก พวกเศษเมล็ดนะคะที่มันอยู่ในกองปุ๋ยหมักที่มันไม่ย่อยมากนะคะเพราะว่าอันนี้มันดีว่าถ้าไก่กินออกแล้วเวลาเราเอาปุ๋ยไปใส่ผักนะคะมันจะไม่เพิ่มพวกเมล็ดที่ไม่ตายนะคะไปงอกเป็นต้นใหม่นะจ๊ะพี่น้อง อืม นี่แหละค่ะมันก็เป็นระบบที่แบบว่า ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยทำกันขนาดไหนนะคะแต่ที่ต่างประเทศบางฟาร์มเขาก็ทำกันดีพอสมควรเด้อจ้ะพี่น้องก็จะแชร์แชร์แชร์สูตรไปนะคะนี่ นี่แหละค่ะจากปุ๋ยหมักอ่าออร์แกนิกที่เราเคยมีแล้วกองอยู่นู่นนะคะนู่น กองเป็นภูเขาหน่อยๆเห็นบ่คะนู่น อันนั้นมันจะก็โอเคใช้พืชได้งามนะคะ มากพอสมควรนะจ๊ะเพราะว่าดินที่นี่เป็นดินภูเขาไฟเด้อพี่น้องมันมีแต่หินนะคะ เออต้นไม้รากมันไม่ไปนะคะถ้าเราไม่เอาหินออกอืมเดี๋ยวกีตาร์จะพาไปดูหินด้านนู้นเด้อว่าเป็นหินอะไรที่อยู่ใต้ดินนะคะ นี่นี่ค่ะมันพิเศษตรงที่ไก่เราจะใช้ขี้ไก่นะคะ เปลี่ยนปุ๋ยให้ดีกว่าเดิมจ้านี่ ฝากเป็นกำลังใจนะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องป้องไปอันนั้นเป็นปุ๋ยเด้อพี่น้อง เป็นปุ๋ยที่เสร็จแล้วเดี๋ยวกีตาร์พาไปดูนะคะ หลายคนนะคะถามว่า ทำปุ๋ยจังได จะ กี่เดือนปุ๋ยเป็น อันนี้กองหญ้าแฝกนะคะเอาไว้ปกหน้าดินเนาะนะจ๊ะนี่ อันนี้เป็นปุ๋ยที่ใกล้จะเป็นแล้วนะคะพี่น้องนี่ ปกติเราคลุกกับน้ำแล้วเอาผ้าเต็นท์คลุมนะคะอันนี้เป็นจากต้นกล้วยด้วยค่ะ นี่อัน อันนี้สำเร็จแล้ว ที่กีตาร์เอาไปใส่นะคะ อืม สำเร็จแล้วนะคะดาวน์โหลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอืม อีกอ่า สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องกรองก่อนนะคะอืม ก็เป็นปุ๋ยที่แบบใครก็ทำได้นะคะเบสิกมาก สูตรนี้ แต่สูตรใหม่เป็นเพิ่มเติมเป็นมีขี้ไก่นะคะ นี่ เดี๋ยวกีตาร์พาไปดูหินนะคะ อันนี้เป็นปุ๋ยขี้ม้าค่ะ ปุ๋ยขี้ม้าแพงมากค่ะพี่น้อง นี่ กีตาร์พาที่มาที่นี่เพราะว่าอันนี้เป็น อธิบายว่าหินอะไรอยู่ใต้ดินนะคะนี่อันนี้หินที่เวลาเราปลูกต้นไม้แล้วเราขุดขึ้นมานะจ๊ะอันนี้แคลเซียมกับหินปูน พี่น้องเค็มมากบอกเลยเค็มจนต้นไม้ตายนะคะ เราพยายามขุดขึ้นมาแล้วเรามาเปลี่ยนใส่ออร์แกนิกนะคะ ผู้ใดกระท่วงผู้ใดกระทักว่าเอาผักแก้วคืองามแท้ผักงามมากอยู่ทุกที่ ถูกอากาศอากาศน่ะ ไม่ปฏิเสธค่ะ แต่ที่นะคะ ดินลาวาหินลาวานะคะนี่ อันนี้ซูมให้ดูนะคะนี่ เป็นก้อนแบบนี้ก็มีนะคะ พี่น้อง อืม เพราะว่าเราอยู่ในภูเขาไฟนะคะเราก็เอาหินขึ้นมาก่อน อันนี้ถ้าขุดไปนี่ ก็คือจะเจอแบบนี้นะคะ เยอะมากค่ะ พี่น้องก็อธิบายคร่าวๆเนาะกลัวคนเบื่อโอเคค่ะ พี่น้อง ก็วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อจ้าฝากเป็นกำลังใจในเด้อจ้าเฮ็ดยากเฮ็ดซ่าอยู่นะจ้าเห็นว่าพักงามปานิกอะความพยายามล้วนๆนะคะ เวลาด้วยค่ะ โอเคค่ะ จุ๊บๆ